ขอต้อนรับเข้าสู่THE PAYAKORN รายสัปดาห์ประจำวันที่ 14-20 พฤษภาคม 2566 เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์แบบนี้กันทุกสัปดาห์ ให้คุณได้รู้ก่อนได้เปรียบค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ราศีตุลในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องให้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ค้นคว้าเพื่อพัฒนาให้คุณเก่งขึ้น และจะมีผลต่อคุณในอนาคตด้วยค่ะ ดังนั้นอย่าปล่อยผ่านนะคะ จะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่เต็มใจเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ก็จะมากระทบกับคุณได้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนที่ทำงาน หรือเปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนัก ยังไงในสัปดาห์นี้ก็จะยังมีบททดสอบให้คุณในเรื่องของความอดทนอีกด้วย คุณอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณรู้สึกต้องจำทนค่ะ มาดูในแต่ละเรื่องกันบ้าง เริ่มที่เรื่องงาน การงานดี มีโอกาส มีจังหวะ การสนับสนุนที่ดี ยังไงคุณจะได้แสดงฝีมือความสามารถในสัปดาห์นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่อาจจะมีการหึงหวงทะเลาะได้ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาหรืออาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะ คนโสดคนเข้ามาเยอะเช่นกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีตรงใจบ้างไหมส่วนเรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังให้ระวังเรื่องร้อนในอารมณ์ร้อน โรคจากความร้อนในสัปดาห์นี้ค่ะ สีเสื้อที่ถูกโฉลกจะได้แก่สีน้ำตาล สีเหลืองใส่แล้วมีพลังค่ะ สุดท้ายแล้วขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ราศีพิจิกในสัปดาห์นี้ชาวพิจิกจะได้รับโอกาสบางอย่างที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณ ยังไงอยากจะให้คุณเตรียมตัวรับโอกาสนี้ไว้ค่ะ นอกจากนี้สัปดาห์นี้จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณมีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ดีเป็นพิเศษ ยังไงอยากจะให้ลองดูลองศึกษาว่าจะลองทำมันจริงได้ไหม หรือบางคนก็อาจจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษลางสังหรณ์ที่แม่นเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ แนะนำว่าในช่วงสัปดาห์นี้คุณควรจะออกนอกกรอบความคิดความเคยชินของตัวเอง เช่นออกนอกบ้าน เข้าวงสังคมบ้าง รวมถึงเข้าถึงโลกออนไลน์ก็นับเป็นเรื่องที่ดีค่ะ มาดูเรื่องต่างๆบ้างเริ่มที่เรื่องงาน การงานมีความคิดสร้างสรรค์มีวิธีแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ หรือจะได้เจอปัญหาใหม่ๆก็เป็นไปได้ ความรักความสัมพันธ์วงเพื่อนสังคมหรือแฟนจะมีส่วนช่วยให้คุณได้เจอโอกาสบางอย่าง หรือได้รับการสนับสนุนจากคนเหล่านี้ทำให้คุณสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี เรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ระวังเรื่องกระดูก เส้นเอ็น อาการเคล็ดต่างๆจะเกิดขึ้นได้ สำหรับสีเสื้อที่ถูกโฉลกจะได้แก่สีแดงตุ่นและสีส้ม ใส่แล้วมีพลังค่ะ สุดท้ายแล้วขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ราศีธนูในสัปดาห์นี้ชาวธนูไม่ควรทำสัญญาหรือให้คำสัญญา รวมถึงการทำเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจอะไรที่สำคัญมีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดและถูกเอาเปรียบได้ถึง 60% เลย ยังไงแนะนำว่าผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อนจะดีกว่า เป็นสัปดาห์ที่จะมีเหตุการณ์แปลกใหม่ หรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ไม่เคยทำก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ความฝันต่างๆจะแม่นยำ ลางสังหรณ์เซนส์จะแรงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องคน ให้ลองใช้เรื่องนี้ในการอ่านใจคนได้นะคะ มาดูในด้านต่างๆกันบ้าง เริ่มกันที่เรื่องงานค่ะ การงานติดขัดอาจจะมีความล่าช้าหรือมีเรื่องให้คุณร้อนใจหัวเสียในการทำงานได้ เรียกได้ว่างานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่ในสัปดาห์นี้ ส่วนความรักความสัมพันธ์เป็นสัปดาห์ที่แฟนมีความเข้าใจและสนับสนุนคุณได้ดี ส่วนคนโสดเพื่อนจะเป็นตัวช่วยและแรงสนับสนุนให้ค่ะ เรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ระวังเรื่องการทำเอกสารสัญญา การตัดสินใจที่สำคัญส่งผลถึงอาการเครียดต่างๆก็จะมีเข้ามา สีเสื้อที่ถูกโฉลกได้แก่สีขาว สีเหลือง สีโทนร้อน ใส่แล้วมีพลังค่ะ สุดท้ายแล้วขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ